BoJ ทำอะไรเมื่อวานนี้คะแนนเสียง เจ็ดต่อสอง ในการเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าตลาด consensus ส่วนใหญ่คาดการณ์ไว้ว่าจะ maintain ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนนะ นะครับเพราะว่านักเศรษฐศาสตร์ สี่สิบแปด ท่านนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่ คนคาดการณ์ว่าจะขึ้นแต่เสียงส่วนใหญ่ สองในสาม ยังคาดการณ์ว่าไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆเมื่อวานนี้คือมันเซอร์ไพรส์นะว่ามันมีการปรับตัวขึ้น นะครับในขณะเดียวกันมีการปรับประมาณการ Core ซี พี ไอ ในปีนี้นะครับจาก สองจุดแปด ลงมาเหลือ สองจุดห้า แต่ปีหน้าขึ้นจาก หนึ่งจุดเก้า เป็น สองจุดหนึ่ง อันดับแรกคนงงแล้วว่าเฮ้ยเอายังไงกันแน่นะครับซึ่งปีนี้เหตุผลนะครับเอ่อของตัวเอ่อโทษนะครับของของในในระยะสั้นๆตอนนี้เงินเฟ้อที่มันมีการเร่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับมันมาจาก wage growth นะครับของทางนโยบายของเขานะครับแล้วเป็นการ compensate ให้พยายามแบบดึงคนที่คนญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยชอบแบบทำงานบางคนแบบอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็พยายามจะดึงกลับมาในภาคการจ้างงานก็เลย compensate wage growth รวมถึงเป็นนโยบายของพรรคของเขาด้วยทำให้เงินเฟ้อเริ่มพุ่งขึ้นมานะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทางอูเอดะเนี่ยก็อยู่ตรงกันข้ามกับคุณพาเวลนิดนึงใน stance ในรอบนี้นะครับเพราะคนนึงเนี่ยเงินเฟ้อลงคนนึงเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ยังคงเงินวงเงินการทำ คิว อี อยู่นะแต่ว่าเป็นการลดขนาดการทำวงเงินของ คิว อี ลง นะครับโดย pace ของเขาเนี่ยจะลดลงมาประมาณ สี่แสน ล้านเยนเอ้ยโทษที สี่แสน ล้านเยนถูกแล้ว สี่ร้อย B สี่ร้อย billion เออ สี่แสน ล้านเยนต่อ quarter ที่เป็นการลดลงมานะครับแล้วก็ pace ของการทำในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สาม ล้านล้านเยนนะครับความหมายคือก็ยังทำ คิว อี อยู่นะแต่ค่อยๆทำ คิว อี ที่มันลดลงซึ่งบางคนก็บอกว่าตัวเลขที่ออกมาตรงนี้ถือว่าดีกว่าที่คาดการณ์ไว้นะเพราะตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่ามันอาจจะลงเร็วกว่านี้ นะครับในขณะเดียวกันประโยคสุดท้ายนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าไอตัว BoJ Balance Sheet เนี่ยนะครับมันค่อยๆลงค่อยๆลงแบบนี้เนี่ยหลังจากการตอนนี้ยังอัดฉีดอยู่นะแต่อัดฉีดวงเงินที่มันลดลงแล้วเขาบอกว่าถ้ามันอัดฉีดในวงเงินที่มันลดลงแบบนี้ในอนาคตนะครับเขามีการคาดการณ์กันไว้ว่าในช่วงอีกประมาณสักสองปีข้างหน้านะครับคาดการณ์ว่าจะถึงเวลาละที่ BoJ Balance Sheet จะเริ่มลดลงอันนี้มันขึ้นอยู่นะแต่มันขึ้นด้วยสภาวะที่มันลดลงนะครับแต่อันหน้าเนี่ยสองปีข้างหน้าเขาบอกว่ามันจะลงเลยนะประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาคนก็งงว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายมันไปในทางไหนวะเอาง่ายๆงงกันแล้วเนี่ยว่าอัดฉีดวงเงินอยู่นะแต่อัดฉีดลดลงเงินเฟ้อปีนี้ขึ้นนะครับก็ถูกเงินเฟ้อปีนี้ลง สองจุดห้า แต่ปีหน้าขึ้นเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ภาพรวมของ จี ดี พี ก็บอกว่าอาจจะมีdownside เล็กน้อยนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็บอกว่าเฮ้ยดูทรงรอบนี้อุเอดะเหมือนแบบตอบคำถามได้ไม่ค่อยดีพอซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็นั่งพอดี พาเวลเนี่ยผมฟังแต่อุเอดะอุเอดะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็เลยมานั่งอ่านจากคอมเมนต์นะครับแต่ผมก็เลยรู้สึกเลยนะว่ารอบนี้อุเอดะเนี่ยพยายามจะส่งสัญญาณ hawkish แต่ไม่ได้พูดเต็มปาก เหมือนพาเวลที่ผมเคยบอกเขาว่าเนี่ยคือ dovish แล้วตอนพูดที่วอชิงตันดีซีขับอะที่ที่ตอนทุกคนบอกว่ายังเป็นกลางเป็นกลางอยู่ผมบอกว่ามันเป็นกลางตรงไหน ที่ประโยคที่คุณบอกว่าคุณจะลดดอกเบี้ยโดยที่เงินเฟ้อไม่ต้องถึง สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นกลางแล้วมันชัดเจนแล้ว อย่างเมื่อวานนี้อุเอดะเขาพูดเลยนะว่าการ balance ของดอกเบี้ย คือต้องรู้ว่าดอกเบี้ยของอเมริกาเอ้ยดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นยังไงกระทบเศรษฐกิจอยู่แล้ว แต่คุณปรับ จี ดี พี ลงจาก ศูนย์จุดแปด มา ศูนย์จุดหก แล้วคุณขึ้นดอกเบี้ย ถูกไหมคือ จี ดี พี จาก ศูนย์จุดแปด มา ศูนย์จุดหก แต่คุณขึ้นดอกเบี้ย แล้วคุณส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยครั้งถัดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเหวี่ยงให้เห็นภาพแล้วว่าอุเอดะให้ความสำคัญของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้ เพื่อสกัดเงินเฟ้อมากกว่าที่จะประคองเศรษฐกิจ ซึ่งตรงข้ามกับพาเวลเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอ่านจากเขาออกนะว่าอุเอดะเนี่ยแทงกั๊กมาตลอดทางตอนนั้นที่ BoJ ผันผวนแล้วรอบนี้ผันผวนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ารอบนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเช้านี้ผันผวนเนี่ยคือคนมองว่าตลาดเอาเอาตลาดทุนก่อนนะคือคนมองว่าหนึ่งมันมีโอกาสที่อุเอดะเนี่ยจะเหมือนพยายามจะเอาตัวเองมา ahead the curve แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเหมือนพยายามอยู่ behind the curve ตอนนี้เหมือนพยายามจะเอาตัวเองมา ahead the curve แล้วมองว่าเฮ้ยมันจบดอกเบี้ยติดลบไปแล้วนะนะครับแล้วก็ไอ้ค่าเงินเยนที่มันอ่อนค่าเนี่ยแหละ มันจะส่งผลให้เงินค่าเงินเยนที่มันอ่อนค่าเนี่ยเวลาเงินเยนอ่อนค่า คุณจะต้องมีการนำเข้าสินค้าด้วยต้นทุนที่มันสูงขึ้น คุณก็จะเป็นปัจจัยในการผลักดันเงินเฟ้อให้มันสูงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปก่อนเลย คือพยายามทำให้เงินเยนหยุดอ่อนค่า โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ลงจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็มีโอกาสลงอีก เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าโทนต่างๆเขากลับลำกันเยอะมากแล้วนะครับทุกคน เขากลับลำกันเยอะมากนะว่าเฮ้ยมันต้องดูหลาย ๆ เรื่องประกอบกันไปนะ อย่าดูเรื่องเดียวนะครับ อันแรกจะเป็นประคองเศรษฐกิจ แต่เงินเฟ้อสูงขึ้นมา สอง กว่าแล้ว เงินเฟ้อสูงขึ้นมาอีกปรากฏ ถ้าคุณเยนยังอ่อนค่าอีกเนี่ยนะครับเอ่อมันก็เป็นการกระตุ้นให้เงินเฟ้อกดไม่ลงอีก ก็พยายามจะส่งสัญญาณแบบนี้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูทรงรอบนี้เหมือนจะเอาตัวเองมา ahead the curve แล้ว ซึ่งเวลาเอาตัวเองมา ahead the curve นะครับสถิติจะเห็นได้ชัดว่าค่าเงินเยนเวลาอ่อนนะครับ ตามชาร์ตสีฟ้านะครับเอ่อเอาโทษทีค่าเงินเยนคือตามชาร์ตสีขาวเวลามัน sideway up ขึ้น ตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะตอบรับในเชิงบวกใช่ไหมครับ แต่วันนี้ก็ตรงกันข้ามกันไปแล้วว่าเงินเยนเช้าวันนี้ก็ช่วงที่ผ่านมากดจาก หนึ่งร้อยหกสิบ มาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ อีกสิ่งสิ่งหนึ่งคือนี่ครับ คุณจะสังเกตได้เลยว่า BOE Fed อี ซี บี นะครับ Real Interest Rate เขาบวกกันหมดแล้วนะ BOJ เนี่ยติดลบอยู่คนเดียวก็ทำให้ทุกคน enjoy นะครับ เวลา rate ของติดเวลา rate ของเอ่อ BOJ ติดลบนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ก็คือเกิดการทำ carry trade นะครับ การทำ carry trade คืออะไร ดอกเบี้ยญี่ปุ่นอยู่สภาวะติดลบมาตลอดเวลา มี คิว อี ในการกระตุ้นสภาพคล่องกระตุ้นกระตุ้นเข้าไป เพราะคนรู้ว่ามี คิว อี ปุ๊บเงินคุณเฟ้อแน่ เพราะคุณพิมพ์เงินตลอดเวลา คุณจะไปซื้อ เจ เจ บี อัดเงินเข้าไปเพื่อไม่ให้ bond yield เกินศูนย์เกิน ศูนย์จุดสองห้า เกิน ศูนย์จุดห้า เกิน หนึ่ง ก็อัดเงินเข้าไปอัดเงินเข้าไปขนาดเมื่อวานนี้ลดวงเงินยังอัดวงเงินเข้าไปอีกพออัดปุ๊บอัดปุ๊บคนก็รู้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเงินคุณเฟ้อแน่นอนเอ้ยแล้วเงินคุณเงินเงินคุณปั๊มเข้ามาเยอะๆแน่นอนเยนอ่อนแน่นอนเงินเยนอ่อนแน่นอนดอกเบี้ยต่ำทำยังไงครับทำ carry trade สิครับ ความหมายคือคุณก็ไป short against กับเยนเพราะคุณรู้ว่ามันจะอ่อนคุณก็จะได้กำไรจากค่าเงินแล้วคุณก็เอาเงินตรงนี้ดอกเบี้ยที่มันต่ำขนาดนี้หมุนไปหาดอกเบี้ยที่มันสูงอย่างในสหรัฐอเมริกาที่ดอกเบี้ยสี่กว่าห้ากว่าก็เลยเป็นที่มาว่า flow เงินที่ short เยนก็ไป long ยู เอส ดี ดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นแข็งค่าขึ้นแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไป enjoy กับทั้งในฝั่งของการ hedge ผ่านเยนที่ต้นทุนต่ำแล้วเอาส่วนต่างดอกเบี้ยแล้วก็เอาไปลงทุนในตลาดหุ้นตลาดบอนด์ก็ enjoy กับตรงนั้นซึ่งสภาวะตรงนั้นก็ทำให้ตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมา enjoy มากๆนะครับผมเปิดชาร์ตนี้ให้ดูอ่ะนี่นะครับชาร์ตนี้นะครับผมเปรียบเทียบระหว่างในฝั่งของตัวกราฟสีน้ำเงินก็คือ ยู เอส ดี นะก็คือดอลลาร์เยนนะครับกับในฝั่งของตัวกราฟสีขาวก็คือดัชนีหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับคุณจะสังเกตดีๆเลยนะว่าหลายๆครั้งเวลาเงินเยนอ่อนค่าดอกเบี้ยติดลบหุ้นอเมริกาจะ enjoy เลย เห็นไหมครับแต่ในทางตรงข้ามหลายๆครั้งถ้าเงินเยนอ่อนตัวลงมาโทษทีถ้าเงินเยนแข็งค่าขึ้นอ่ะอย่างอันเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ยเวลากดลงเนี่ยคือแข็งค่าขึ้นนะครับอ่าน้ำเงินกดลงนี่คือเยนแข็งเยนแข็งนะนะครับคุณสังเกตได้เลยว่าเวลาแต่หลายๆครั้งเวลาคลายสภาวะ unwind position จากเยนอ่อนมาเป็นเยนแข็งคุณเห็นไหมครับหุ้นอเมริการ่วงหลายๆครั้งและสถิติมันชัดเจนมากเห็นไหมครับว่าน้ำเงินลงน้ำเงินลงน้ำเงินลงขาวเริ่มลงขาวเริ่มลงแต่อันนี้คือระยะเวลาหกเดือนถึงปีนึงนะอันนี้คือการทำ carry trade ชัดๆเลยเนี่ยคือปี สองพันห้า และก่อนโควิดเอ้ยโทษทีก่อนก่อน subprime crisis เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าโอ้มันชัดมากๆเลยนะนะครับอันนี้คือในช่วงปี สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด แต่ถ้าคุณดู long term trend ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นไหมครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คืออ่ะเกิดทางทำ carry trade เข้ามานะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือตอนนี้เสียงมันแตกว่าคือญี่ปุ่นน่ะ one and done หรือเปล่าถ้า one and done ปุ๊บ ก็เป็นไปได้ยากว่าญี่ปุ่นจะสามารถเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแบบ confirm ได้ อันเนี้ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ตอนนี้หน้าที่ของผมเนี่ยนัก strategist นัก economist เนี่ยต้องมาดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นละว่าโอเคคุณขึ้นเงินเฟ้อคุณขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อจริงแต่คุณจะขึ้นได้ถึงไหนเพราะ จี ดี พี ของคุณก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น นะครับแล้วการลดวงเงินการทำ คิว ที การทำ คิว อี อ่ะเพิ่มอยู่นะแต่สองปีหน้าจะทำเป็น คิว ที แล้วนะพร้อมแล้วหรือเปล่า คำถามคือพร้อมแล้วหรือเปล่า ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมัน smooth ขึ้นดอกเบี้ยได้ เศรษฐกิจไม่พัง สกัดเงินเฟ้อได้ อันนี้ไม่ใช่ one and done และอันนี้ดอลลาร์เยนจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ เยนจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ เยนจะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเวลาเยนแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ สมมติคุณคิดอย่างนี้ คุณไปทำ carry trade ดอกเบี้ย สมมติเยนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปที่ไปที่อเมริกาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตอนนี้คุณแลกไปที่ swap rate หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ สมมุติว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ย real time เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย คุณก็ต้องหาเงิน เยนมาแลกเป็นคืน แล้วเวลาคุณแลกกลับ คุณก็ต้องหาเงินดอลลาร์ ตอนเวลาคุณแลกไปเนี่ย คุณแลก หนึ่งร้อยหกสิบ เยนเป็น หนึ่ง ดอลลาร์ แต่เวลาคุณไป enjoy กับพันธบัตรอเมริกา ไป enjoy กับตลาดหุ้นอเมริกาเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาคุณแลกกลับเนี่ย คุณต้องแลก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ เพื่อเอามาคืนเยนในระดับเดิมนะ เพราะฉะนั้นคุณแลกไปเนี่ยคือ หนึ่ง ดอลลาร์ แต่คุณต้องเสีย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยแพงขึ้นแล้วนะครับ ต้นทุนการทำ carry trade มันจะแพงขึ้น อ่าคำถามที่ดีเลยคือ ถ้าไม่ใช่ one and done เม็ดเงินมหาศาลที่ทำ carry trade อยู่ในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรหรือตลาดหุ้น อาจจะเผชิญกับแรงขายทำกำไรเพื่อแลกกลับมา อ่า แต่ไอคนที่มันต้นทุนเยนอยู่แบบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง อันนี้ enjoy แต่ถ้าใครมาแลก ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ คนก็รู้สึกเลยนะว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ ปิดสภาวะ คืนเงินกลับไปก่อนดีหรือเปล่า นี่คือเป็นการสิ่งที่สมมุติว่าตอนนี้ มันยาก Fed อะมันไม่ยากก็แหละ แต่ไอ้ BoJ เนี่ยมันยาก และ BoJ ผมเคยพูดถึง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะว่าเม็ดเงินมหาศาลของ BoJ อ่ะมันไปลงทุนอยู่ในบอนด์กับหุ้นอเมริกา และผมจำได้การประชุม BoJ ครั้งถัดมาครั้งก่อนหน้านี้ผมเคยเปิดชาร์ตชั้นหนึ่งให้ได้แต่นี้ผมหาไม่เจอนะเมื่อกี้ผมพยายามจะหาแต่ผมหาไม่เจอ นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาว่าการ swing trade ของหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้ผันผวนสูงมากนะครับแล้วก็คือถ้าถามนะตอนนี้ถ้าจะเล่นหุ้นญี่ปุ่นนะผมว่าเหมือนอเมริกาคือเล่น finance นะครับเพราะตอนนี้ cash deposit ที่แบงก์เอาไปฝากไว้ใน BOJ ขึ้นละ และ curve ขึ้นละ แต่ sector อื่นๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะ นะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นการอธิบายให้เห็นภาพว่าการทำ carry trade ตอนนี้ระมัดระวังนิดนึงคือ หุ้นญี่ปุ่นอาจจะโดนเทอเมริกาอาจจะยังดีอยู่นะ แต่การทำ carry trade อาจจะไม่ได้มีเม็ดเงินสนับสนุนผ่าน low yield กับ low yen เหมือนเดิมแล้ว นะครับไม่ได้เป็นเหมือน low yield low yen เหมือนแล้ว อย่างไรก็ตามผมก็มานั่งดูว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเป็นการคลาย position น่ะมันจะออกจากอเมริกาแล้วมันจะวกมาในภูมิภาคอื่นๆบ้างไหมเป็นไปได้ยาก แต่ถามว่าบอลน่ะ equity คงเข้ายากนะ ถ้าสมมติมันเป็นการคลายสภาวะออก แต่บอลเนี่ยหลังๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วนะอันนี้คุณดู equity เห็นไหมครับ equity เนี่ย flow เนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดนะ แต่คุณดูบอล นี่ นี่คุณดูนี่ ไอเอเชียเนี่ยเอเชียใต้ outperform เอเชียเหนือ อันนี้เริ่มชัด แต่คุณดูบอล Daily Weekly Monthly เห็นไหมครับว่าคนเริ่มคลายสภาวะ แต่หุ้นน่ะมันเข้าช้ากว่าบอนด์อยู่แล้ว นะครับ แต่ตอนนี้คุณเห็นได้เลยนะว่าการเข้ามาซื้อพันธบัตรต่างชาตินะครับ กรกฎาคมที่ผ่านมา สองหมื่น ล้านนะที่คนไม่ได้พูดอ่ะ วีคเดียว หกพัน ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอนด์น่ะเข้ามาแล้ว flow จากต่างประเทศที่บอกว่าเฮ้ยเข้ามาใน อี เอ็ม ก่อนไหม เข้ามาดูในเอเชียไหม flow bond เข้ามาหมดแล้ว แต่ flow ของตลาดหุ้นยังไม่ได้เข้า เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปผมมองแบบนี้ ผมมองว่าในระยะสั้นๆ ผมคิดว่าเอ่อเรื่องเดียวเลยนะครับ ขอแค่ สิบสี่ สิงหาการเมืองบ้านเราไม่สะดุดนะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ มีโอกาสทะลุ แต่ตอนนี้ผมยังมองกรอบ หนึ่งสามสามศูนย์ เหมือนเดิมอยู่ นะครับ ผมยังมอง หนึ่งสามสามศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสั้นๆเนี่ยผมก็แอบจะมองมีมุมมองมาประมาณนี้ก่อนละกัน